ก้อย อรัชพร ตอบสุดจึ้ง ขีดเส้นใต้วิธีทำให้แฟนเลิกเจ้าชู้ เป็นคู่รักของวงการบันเทิงที่มีประเด็นเด็ดๆมาให้ตามได้ตลอด สำหรับหนุ่มนิกกี้และสาวก้อย อรัชพร ที่มักจะรังสรรค์คอนเทนต์ดีๆมาฝากแฟนๆอยู่เสมอ แถมตอนนี้ทั้งคู่และเดอะแก๊งยังพากันไปรับลมเย็นอยู่ฝรั่งเศส และได้อัพรูปภาพอัพสตอรี่ไอจีสวยๆให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดในสตอรี่ของสาวก้อยก็พบคำถามเด็ดว่าทำยังไงให้แฟนเลิกเจ้าชู้ได้ครับ เจอคำถามนี้ก็ต้องขอจัดคำตอบแบบร่ายยาวว่า ส่วนตัวคิดว่าทำไม่ได้นะคะ ใครจะเป็นแบบไหนเป็นเรื่องที่บุคคลนั้นเลือกเองว่าเขาจะเป็นยังไง มากสุดก็ได้แค่บอกความต้องการของเขาว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร พอใจร่วมกันที่ตรงไหน ถ้าอยากอยู่ด้วยกันมากพอก็คงปรับเข้าหากัน แต่ถ้าไม่มากพอก็แยกกันไปเลยค่ะ อย่าพยายามเปลี่ยนใครเลยค่ะ เหนื่อย